อง้เดียนะวนะทีนึ่งนี่ก่อนนิ่ก่อนนี้ด้วยก้องนี้ด้วยมามาคอยทีคอยทีมคอทีมองก้องนี้นหยมากล้องนี้นะพร้อมหนสองเล่นด้วยสองสาเล่นเล่นด้วยเล่นเล่นอีกแก้มมาเด็กเบบี้โอเคมองกล้องมองกล้องนะรัก นิชาอ่ามามองกล้องได้มาสุสุลาหนยะใกล้ลูกหน่อยไมด้ไอ้อเคาักมองกล้องด้วยนะมองกล้องนี้มองกล้องนี้นะมองกล้องนี่นะอีกทีทีที้งคูกทำหน้าเบบี้หน่อยเบบี้มองกล้องนี้ทุกคนนะแล้วก็เด้เดนเออหนึ่งสองมา